สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าหน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่องหน่อยอุ่นเรือนทุกช่องทางเด้อจ้าขอเน้นว่าทุกช่องทางเด้อจ้าคันพี่น้องอยากคุยก็หน่อยกะนั่นแหละจ้าเข้ามาในกล่องข้อความในช่องในช่องทางที่พี่น้องได้เบิ่งหน่อยอะจ้าพี่น้องจ้าสิมาทาครีม <laughs> เบิดแล้ว สิมาอั่นเลาะเอาครีมที่แบบว่าทาแบบยังบ่ทันได้จกอะจ้าพอดีหน่อยกำลังสิออกไปร้านจ้ะพี่น้องจ้าก็เลยมาเว้ากับพี่น้องหมู่วานพอดีหมู่วานอยู่ร้านแม่จ๋า คันได้เบิ่งคลิปแม่ อันหน่อยกอบขอบคุณแม่อ่า คุณแม่ คุณยายแก้วเนาะจ้ะอ่ะในในอันไลน์เพิ่นชื่อคุณยายแก้วขอเอ่ยชื่อเด้อจ้ะแม่จ๋าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแม่ที่อุดหนุนครีมหน่อยค่ะพอดีหน่อยเฮ็ดกับข้าวอยู่แม่เพิ่นส่งข้อความมาอันสั่ง สั่งครีมจ้ะ <laughs> ส่งข้อความมาสั่งครีมบัดนี้หน่อยเฮ็ดกับข้าวอยู่หน่อยเลยบ่ทันได้อ่านบ่ทันได้ตอบอิหยังเพิ่นก็โทรเข้ามาเลยจ้ะคันโทรเข้ามาหน่อยก็คุยไปนำได้เฮ็ดนำได้เนาะจ้ะอู้ยอยู่กันเต็มเรือนอบอุ่นคักเสียงแตกแซวซ่าอยู่โอ๊ยเป็นตาอบอุ่นแรง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาแบบว่าใช้ครีมหน่อยบ่ต้องห่วงเด้อจ้าหน่อยใช้เองแล้วก็ผลิตมาขายเองหน่อยบ่ได้แบบว่านั่นเด้อจ้าหน่อยทดลองทดลองด้วยตัวหน่อยเองใช้หน่อยด้วยตัวหน่อยเองเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้แบบว่าไปใช้แนวอื่นไปเฮ็ดแนวอื่นมาแล้วมาบอกว่าใช้ครีมแล้วหน้าดีไม่ใช่นะคะพี่น้องอันนี้คือของหน่อยเองหน่อยใช้ของหน่อยมาเองเป็นสูตรของเราเองเนาะจ้ะเฮ็ดมาเพื่อผิวผิวแบบ ผิวถึก <laughs> ผิวถึกและบึกบึน <laughs> เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อ่าจ้าพี่น้อง อ่าแล้วก็พี่น้องถามหน่อยว่าร้านหน่อยอยู่ไสเนาะจ้าแล้วเมนูมีอิหยังแหน่เมนูของหน่อยที่เด่นๆเลยก็คือหมี่กระเฉดกุ้งสดเด้อจ้ะพี่น้องน้ำซอสหน่อยสิบ่คือผู้ใดค่ะน้ำซอสหน่อยนี่หอมหอมอร่อยรับประกันความอร่อยบ่อร่อยบ่ให้จ่ายเงินจ้าบ่คิดเงินเลยจ้ะพี่น้องจ้ารับประกันความแซ่บความอร่อยความหอม เนาะจ้าพี่น้องจ้าหน่อยเฮ็ดเองค่ะหน่อยปรุงเองเฮ็ดเองจ้า
หน่อยหน่อยลูกค้าถามว่าโปรหนึ่งแถมหนึ่งยังมีอยู่หรือเปล่า
อ๋อมีอยู่ค่ะ <laughs> โอ๊ยอะเดี๋ยวสิได้บอกพี่น้องจ๋าโปรซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งสิเลือกเอาแต่ Perfect Cream หรือว่าสิเอาแต่อ่ากันแดดคอลลาเจนก็ได้เนาะจ้าหนึ่งแถมหนึ่งราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทก็ยังอยู่เด้อจ้ามีมี เอฟ ซี ถามมาหลายอยู่จ้าว่าโปรนี่ยังอยู่บ่อยู่จ้าพี่น้องจ๋ายังนั่นจัดโปรนี้อยู่คือเก่าให้เนาะจ้าพี่น้องตกชุดหนึ่งตกแค่หลอดละสองร้อยกว่าบาทเองจ้าพี่น้องจ๋านี่จ้าไหนก็ท่าของไหนจังซี่ล่ะจ้าแล้วก็ระหว่างวันตอนกลางวันก็สิ ทาเอ่อกันแดดเพิ่มเข้าไปอีกอุปมาอุปไมยก็คือจั่งเรากินข้าวอะล่ะจ้าพี่น้องกินข้าวเราก็กินสามคาบเนาะกินคาบเช้าอิ่มคักแล้วแต่พอเราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปมันก็ล้ามันก็เบิดแรงเราก็ต้องกินเสริมเข้าไปกันแดดก็คือจั่ง เอ่อกันแดดก็คือกันจ้ะพี่น้องเฮาทายามมื้อเช้าเสร็จเนี่ยเฮาไปถูกแดดแล้วผิวเฮาก็ต้องสู้กับแดดเพิ่นก็เริ่มจางจางเฮาก็เติมเข้าไปอีกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าจ้าหน่อยใส่แบบนี้นี่ก็คือสูตรของหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าร้านของหน่อยอยู่อ่า เค โอ อพาร์ตเมนต์ถนนสามวาเด้อจ้าสามารถ search ขึ้นได้เลยพี่น้องหรือคันพี่น้องบ่สะดวกมากอะให้ ไลน์แมน มารับได้เลยจ้าพี่น้องจ๋าเนาะจ้าหน่อยฝากไว้หม้องนี้เนาะจ้าเพราะว่ามี เอฟ ซี ถามมาหลายครั้งแล้วหน่อยก็บ่ได้ตอบจักเทื่อจ้าย้านเพิ่นสิว่าบางคนก็โอ๊ยมาลงเฮ็ดหยังโพสต์เฮ็ดหยังโพสต์แล้วถามบ่ตอบบ่แม่นบ่ตอบจ้าพี่น้องจ๋าหน่อยบ่มีเวลาอีหลีถามคันถามว่าบ่มีเวลาตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยบ่จังซี่นะคือพี่น้องหน่อยตื่นขึ้นมาตีห้าตีห้าหน่อยเฮ็ดเวียกเรือนส่งลูกไปโรงเรียนเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซ่านกว่าสิแล้วเนาะจ้ากว่าสิแล้วแล้วเสร็จปุ๊บเวียกเรือนหน่อยก็สวดมนต์สวดมนต์แล้วแล้วสองโมงครึ่งสองโมงครึ่งหน่อยก็เตรียมโตเนี่ยจ้าก็เตรียมโตออกไปร้านออกไปร้านก็ไปจัดร้านแต่งร้านกลัวสิของสดกลัวสิอันนู่นอันนี้พากันเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องก็เปิดร้านแล้วจังซี่ลูกค้าเข้าก็เข้าตลอดจังซี่นะจ้าพี่น้องคือได้เบิ่งแวบแต่บ่สามารถสิมานั่งแตกได้จังซี่แม่จ้ะพี่น้องหน่อยก็เลยขออัดคลิปบอกแบบนี้เอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะนี่ก็ได้เวลาสิออกไปแล้ว <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะคลิปนี้มาเว้าแค่นี้เนาะจ้ะแล้วผู้ใดสนใจหรือว่าอยากคุยหยังกันหน่อยก็เข้ามาในกล่องข้อความเนาะจ้ะเพราะว่าหน่อยถ่ายคลิปแล้วหน่อยโพสต์ทุกช่องทางบางช่องทางเพิ่นก็บ่ให้ขึ้นบอกอีหยังจังซี่อะจ้ะพี่น้องจ้าหน่อยก็บ่ค่อยฮู้เรื่องอีหยังปานใดหน่อยก็เลยเฮ็ดเป็นกลางๆไว้คันอยากคุยกันหน่อยก็แท็กเข้ามาในข้อความในช่องทางที่พี่น้องเบิ่งนั่นแหละจ้าเนาะจ้ะโอเคจ้ะพี่น้องจ้าหน่อยขอออกไปร้านก่อนเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย